เราก็จะมาพาสิ่งที่ยากที่สุดในการแบบพาออกมาไปไหนต่อไหนก็แล้วแต่ก็คือไอ้พี่ใหญ่ของเรานั่นเองมันงับจอที่ไหนล่ะลูก อะไร เอาเอาเกี่ยงอะเอาเอา น้ำมันเป็นสิ่งที่หนูแตะมันไม่ได้ลูกหนูแตะน้ำไม่ได้ มันต่อสู้กับหนูเหรอ วันนี้เอ่อร้อนร้อนแต่ว่ามีความคึกคักเราจะมาเล่นน้ำแก้ดับร้อนด้วยการเล่นน้ำเย็นๆนะคะแต่ว่าเราจะมาเล่นคนเดียวมันก็แปลกๆไงเราก็เลยเออจะพาลูกๆที่น่ารักของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นบันเจิดแลมโบ้พรศรีหรือว่ามะลินะคะมาเล่นน้ำด้วยกันแต่ว่า
มารีเล่นไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไปฉีดวัคซีนมา
อ๋อมะลิเล่นไม่ได้เพราะว่าไปไปฉีดวัคซีนมานะคะซึ่งเราก็ซื้ออุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้วเครื่องเป่าลมแล้วก็ เออมันคว่ำอยู่ปะเนี่ย
ความ
มันหนักมากสระว่ายน้ำยาวแบบสามเมตรสระว่ายน้ำยาวแบบสามเมตรคือช่วงนี้บันเจิดร้อนแบบร้อนแบบแห้งๆแล้วไม่ร่าเริงเลยเจิดเจิดกินขนม เจิดไม่ร่าเริงเลยคือเจิดไม่ออกจากบ้านพักของตัวเองเลยนะคะเพราะว่าอากาศมันร้อนจัดเราก็เลยจะพาน้องบันเจิดมาเล่นน้ำแบบชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำให้น้องแบบมีความสุขเออเราก็จะมาเป่าลมนะคะแต่ว่าทุกคนเข้าใจไหมว่าแบบอากาศมันร้อนมันจะทำให้น้ำอ่ะที่มันใส่ร้อนไปด้วยเราก็เลยซื้อน้ำแข็งมาใส่ในสระ
แล้วตอนนี้น้ำแข็งอยู่ไหน
ยังไม่มา
ใครไปซื้อ
พ่อ
ใครพ่อใคร
พ่อพี่ให้พ่อพี่เออไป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 ให้พ่อพี่ก้องไปซื้อน้ำแข็งมาให้ห้ากระสอบนะคะไม่แน่ใจว่าห้ากระสอบมันจะเย็นพอไหมสำหรับสระสามเมตรตอนนี้ยังไม่แน่ใจเลยว่าสระมันกว้างขนาดไหนมันกว้างพอที่บันเจิดจะลงไปเล่นหรือเปล่าเพราะว่าบันเจิดตัวเท่า
มันแกะยากขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยเจิดเจิดเล่นน้ำบอกเจิดเล่นน้ำเล่นน้ำกันเจิด เออเออเล่นน้ำเล่นน้ำแกร้อนลูกแกร้อน เออ เออ เล่นน้ำกัน ใหญ่มาก เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำเลย
เดี๋ยวเป่าก่อน
อ่าเราก็จะเอาเครื่องประกอบจากที่เราสั่งมาจากอิตาลีนะคะ
เดี๋ยว
มันคือเครื่องเป่าลมชนิดพกพา เออ เฮ้ยฟองตัวฟองตัว ฟองตัว เราก็ต้องรออีกประมาณสิบห้าปีเราก็จะได้เล่นน้ำกันแล้วค่ะ
เดี๋ยวสิบห้านาทีไปดิ
เดี๋ยวเรา จะไปลากสายยางกันแล้วก็มาเติมน้ำให้เต็มนะคะแล้วเราก็จะเทน้ำแข็งตุ้มลงไปพี่ว่าห้ากระสอบมันจะเย็นไปป่ะ
อ่าต้องลองดูสาวอะไร
สาวสายยาง
สาวแบบสามชา
มีงูด้วย
ตื่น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 เฮ้ยโดนกล้อง ท่าผีเสื้อ ท่าผีเสื้อ
น้ำติดเรียบร้อยแล้วค่ะแต่ว่ามันก็ที่น้ำก็เย็นอยู่นะ แต่ว่ามันยังแบบอาจจะทำให้เรา happy ไม่พอเราก็ต้องใส่
เจิดร้อนไม่ไหวแล้วนะช่วงนี้อากาศมันเย็น
โอเคค่ะเราก็จะเริ่มจากการที่เอาอ่าน้องโบกับน้องพรลงไปเล่นก่อนนะคะเพราะว่าตัวเล็กจะได้แบบให้ชินไงให้ชินกับน้ำตอนนี้น้ำก็น้ำแข็งละลายหมดแล้วนะคะไม่เหลือเป็นก้อนแต่ก็ยังมีความเย็นๆอยู่นิดหน่อยเหมือนเราเปิดน้ำเย็นแล้วเราจะซื้อน้ำแข็งทำไม
<laughs> คือน้ำมันร้อนไง
เอ อน้ำมันร้อนอยู่แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่านี่เป็นครั้งแรกที่เออหมาทุกตัวในบ้านเราจะได้เล่นน้ำปกติก็เล่นแหละเล่นแต่ว่าเป็นน้ำแบบเป็นเป็นน้ำเขาเรียกว่าอะไรนั้นสายยางอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่เคยเล่นแบบสระว่ายน้ำซึ่งนี่ก็จะเป็นการว่ายน้ำครั้งแรกของน้องนะคะอ่าเราเริ่มจากน้องเล็กนะคะอ่าน้องเล็กอึ๊บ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 เฮ้ยเฮ้ยเป็นไรอ่ะเอ๊ะ
ไม่เคยเจอน้ำ
เอ๊ะไม่เคยเจอน้ำ
ไม่เคยเจอน้ำเอากินกิน
เอ๊ะเอ๊ะยังไงเอ๊ะยังไงเอ๊ะน้องพรเอ๊ะเอ้าจะไปว่ายน้ำถ้าถอยหลังเหรอลูกเอ๊ะ
เรียกนี่เรียก
ยัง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  อ่าเบาๆลูกเบาๆอีกนิดนึงอีกนิดนึง
อ่ะลองตาโบลองตาโบ
อ่ะพรพรมานี่มาพรมาเร็วน้องพรมาเร็วน้องพรน้องพรมาเร็วพรขา พรขา แลมโบน่าจะเป็นแบบอ่าคนเก่งของบ้านอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ
คนเก่งของมัน
เอ๊ะ
เออ เอออีกแล้ว
เอ๊ะ
ไอ้โบเวลาเจอน้ำนี่เออตลอด
เอ๊ะเอ๊ะเริ่มจากจุดสตาร์ทตรงนี้ลูก พ่อคะพรคะมาเร็วเร็วเร็วดูน้องพรดิมาเร็วพ่อพ่อมาเร็วมาเร็ว เอ๊ะ เดินได้ลูกเดินได้เออเดินเดินเดินน้องพรจะยกขา เดี๋ยวเราจะรอน้ำลึกกว่านี้นิดนึง <laughs> น่าจุ่มเลยเหรอลูก
ทำไมกลายเป็นหนูอย่างนั้นนะ
เดี๋ยวท่อ
อาบอนครับ ทำไมสภาพเป็นงั้นน่ะลูก โอ้ยโอ้ยจะขึ้น
อืม
ตาโบไม่ชอบเหรอ
<laughs>
ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะอาตาโบ
มามาเร็ว เออเออเออมันเดินไม่ได้เหรอลูกเดินมาเต่าเลย อืม
แล้วดูนั่น เมื่อไหร่จะถึงคิวเจิดสักทีวะ เถอะ รอมานานแล้วเนี่ย
ว่ายน้ำสอนพรว่ายน้ำว่ายน้ำตอมแต้ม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 
น่ารัก <laughs>
อ้าวยืนถึงนี่มา
อ้าวยืน ยืนถึงนี่หว่าเพิ่งรู้ตัว เพิ่งรู้ตัว
โอ้โอ้ใจเย็นนะลูกนะค่อยๆว่ายค่อยๆว่ายค่อยๆว่ายอะตอม
ยังกลัวอยู่
เต็มตอมเต็มตอมเต็มเฮ้ยเฮ้ยไว้ไว้ไว้เป็นอะไรวะเฮ้ยแอนแอนเออนี่ลูกว่ายว่ายว่ายเอาว่ายกลับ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  เออว่ายว่ายเอ้ยว่ายว่ายได้แล้ว ว่ายได้แล้ว
เก่งจังเลยชมหน่อย
ลองดูลองดูลองดูโบว่ายน้ำก่อนอ่ะโบว่ายโบว่ายเออตีขาลูกตีขาเก่งมากตีขาตีขาตีขา ตีขาตีขาตีขา อันไหนเราตีขาดิตีขาตีขาตีขา อ่ะตีขาเออโบมันว่ายไม่เป็นหรอโบ ลูกลูกเป็นผู้ชายนะลูก
อายน้องไหมน่ะ
โอเคค่ะหลังจากที่พาน้องเล็กเล่นน้ำแล้วเราก็จะมาพาสิ่งที่ยากที่สุดในการแบบพาออกมาไปไหนต่อไหนก็แล้วแต่ก็คือไอ้พี่ใหญ่ของเรานั่นเองซึ่งดูหน้าตา happy มาก เราจะพามาเจอขึ้นยังไงอ่ะ อืม อืม
ถามกูหรือยัง
เออ เออ เอ๊ะ เอ๊ะ ปกติมันเจอเป็นหมาที่ชอบน้ำมากเลยนะคะคือจะเล่นน้ำไม่ว่าจะเป็นโคลนน้ำใดๆก็แล้วแต่คือจะชอบมากดูดิว่าสระว่ายน้ำน้องจะชอบไหม อาจารย์อาจารย์คะอาจารย์ เอ๊ะ เอ๊ะ เจอเจอดำน้ำเหรอลูก
<laughs> มันเอาจมูกจุ่มน้ำทำไมอ่ะ
ดำน้ำ
น้ำน้ำเหรอ
ไปดำน้ำ น้ำมันตื้นไปเหรอลูก โอ้น้ำมันตื้นไปเหรอ
<laughs> มันมันจุ่มน้ำทำไม โอ้ยชื่นใจโอ้ยชื่นใจโอ้ย
เจอเดี๋ยวเป็นหวัด
<laughs>
เออเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตายแล้วหน้าตามัน
เฮ้ยกวักกวักด้วย
เป็นไรลูกไม่เคยเห็นน้ำเยอะขนาดนี้หรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูอดกันมานานแล้วร้อนทั้งวัน
ไม่ไง
ให้มัน โดดเงาดิ
เล่นน้ำ เฮ้ยเอาหาหาน้ำอยู่ไหนเฮ้ยน้ำฮะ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 น้ำ สบายมากเลยแม่โอ้โหโอ้โหโอ้โห เออเป็นไงเออเพราะว่านี่คือการต่อสู้ระหว่างหมากับงูน้ำ เอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้อะไอ้อะไอ้อะอ้าวงุม เออ มันจับดอนที่ไหนล่ะลูก อะไรเนี่ย อ้าวอ้าวเบี่ยงอ่ะอ้าวอ้าวอ้าว น้ำมันเป็นสิ่งที่หนูแตะมันไม่ได้ลูกหนูแตะน้ำไม่ได้ มันต่อสู้กับหนูเหรอ มาตีหนูเหรอ
ไปไหนแล้วน่ะปวดฉี่ โอ้ยไปฉี่ข้างนอก
เจ็ดสู้กัน
มวยปั้ม
เล่นน้ำกัน
ทำไมไม่เล่นแล้วอ่ะ
ปล่อยกู ปล่อยกู
เบื่อแล้วอ่ะ
ปล่อยกู ไม่ปล่อยหรอกไม่ปล่อยพี่เจิดไม่เล่นแล้ววะ
ไม่เล่นละ ไปละ
เอาไปนว่าเอ่อจากที่เราคิดว่าบันเจิดมันจะชอบเล่นน้ำมากมันชอบเล่นค่ะชอบเล่นแป๊บเดียวคืออาจจะเป็นเพราะว่าเจิดอ่ะจะชอบเล่นน้ำที่มันแบบ สกปรกหน่อยคือพอน้ำมันสะอาดสะอาดอะเจิดจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่ตัวเจิดมันจะต้องเล่นแบบเป็นโคลนดำๆคลุกโคลนอะไรอย่างเงี้ยสักวันหนึ่งจะลองพาไปนาดูว่าเจิดมันจะ happy ขนาดไหนนะคะปิดคลิปเลยดีกว่าถ้าใครชอบคลิปนี้อยากดูน้องบันเจิดหรือว่ามาหมาบ้านพี่ฟองอีกก็คอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนะคะจะได้รู้กันว่ามีคนยังอยากดูมีคนยังอยากสนับสนุนอยู่นะคะแล้วก็วันนี้พี่ฟองขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
Live stream ทุกวันที่ Facebook ช่อง a t e m c นะครับ และดูคลิปเต็มที่ YouTube ช่อง a t e m c ครับผม